สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากประเทศออสเตรียค่ะ ตอนนี้บีก็ออกมา ชอปปิ้งนะคะ บีก็ขับรถเข้าไปในเมืองนะ แล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถกลับนะเพื่อนๆ บีก็เลยนะคะ แวะจอด เอาวิวสวยๆ <laughs> แล้วก็ให้โทนี่เขาลงวิ่งสักหน่อยนะคะ Nicht schmutzig ยับปัว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะ แล้วก็จะมีร้านค้าเล็กๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าของขาดทำกับข้าว ไม่มีไข่ ไม่มีพวกเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถมาซื้อได้นะ แล้วเขาก็จะมีน้ำด้วยเขาก็จะมีราคาบอกเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกหมูแฮมเนาะ เป็นพวกแฮม เป็นพวก <laughs> ได้ยินเสียงรถกลัวโทนี่เขาจะ นี่นะคะก็จะเป็นพวกแฮมพวกไข่นะคะ สามารถที่จะมาซื้อได้นะ เขาก็จะมีราคาบอกไว้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ <laughs> โทนี่ <laughs> นี่จะเพื่อนๆวิวรอบๆ สวยมาก วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดดนะเพื่อนๆ ดูสิ โทนี่ nicht schmutzig เหรอ นี่นะคะ แล้วก็ วิวสวยมากเลยเพื่อนๆ ไปกลับบ้านกันเถอะ โทนี่ไป ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาวิวสวยๆมาฝาก โทนี่ komm <laughs> ต้นไม้ตรงนี้สวยมากเลยนะเนี่ย ไป โทนี่ เพื่อนๆคะ บีมาถึงบ้านแล้วนะ ดู <laughs> อะไร อะไรของเธอฮะ อย่าไปไกลนะ นำบีไปแล้วโทนี่ อย่าไปไกล อย่าไปไกล เดี๋ยวบีจะลงมาทำสวนสักหน่อยนะคะ แปลงผัก มันยาวไปเดี๋ยว บีจะทำแปลงผักแบบใหม่แบบสั้นๆ เป็นแบบ 4-5 ที่เป็นแบบขั้นๆเอานะเพื่อนๆ โอ้ย มืด นี่นะจ๊ะ กลิ่นฉี่แรงมากเลยฉี่หมา <laughs> นี่นะคะก็จะเขียวขจีนะ แล้วก็ชุ่มชื้นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็นลำธารอุ้ยปลาค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยตรงลำธารนั่นน่ะ ปลาแซลมอนนะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก ว่าไงคุณโทนี่ ไม่ไปไกลลูก เขาว่ายทวนน้ำเพื่อนๆ โทนี่เขามีอะปัว ไปนู่นแหละเพื่อนๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะขยายให้ <laughs> นั่นค่ะนั่นค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่นะ มีปลาด้วยโอ้ยตัวใหญ่นะ บินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แบบ ธรรมชาติเนาะเพื่อนๆเนาะอากาศมันดีเนาะ ไปบ้านได้แล้วจ้าพอแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะลงมาเดี๋ยวค่อยลงมาเท่านี้ มาจากเพื่อนๆปะ ไปเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวลงมา เบียวของกองไว้ตรงหน้าประตูโทนี่ คอม เฮ้ ดื้อๆเวลาออกข้างนอกอย่างเงี้ยเรียกไม่ฟัง นี่ค่ะเพื่อนๆบีไปซื้อของมาอันนี้ก็จะเป็นของที่เรานะคะกินต่ออาทิตย์นะเป็นพวกผักเป็นพวกเนื้อนะคะอันนี้ก็เป็นผลไม้ที่บีซื้อมามันก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะมีมะม่วงมีทับทิมแล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็ เนื้อสัตว์บีซื้อไข่กระดูกมานะคะแล้วก็เนื้อมันลดราคาเดี๋ยวบีจะมาทำต้มซุปให้คุณสามีนะอันนี้ก็จะเป็น กระดูกนะคะ อันนี้เนื้อติดกระดูกหมูติดกระดูกนะคะเป็นช่วงซี่โครงมันนะบีก็ซื้อขนมมาด้วยนะคะขนมอันนี้ซื้อมาอบนะเพื่อนๆมันอร่อยดีนะคะมีประโยชน์ด้วยข้างในมันนะคะก็จะเป็นแอปเปิลแล้วก็จะมีลูกเกดนะคะด้วยนะก็จะมีน้ำตาลนะคะแป้งเขาก็อร่อยดีนะบีเลยซื้อมา2อันเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันกินหมดเร็วมากนะคะ อันนี้ลองซื้อถั่วแระมาด้วยนะเพื่อนๆที่บ้านบีเรียกถั่วแระนะแต่ไม่รู้ที่นี่เขาเรียกอะไร นั่นแหละค่ะเดี๋ยวบีจะเอามานึ่งนะคะโรยเกลือแล้วก็นึ่ง อันนี้เป็นนม Hafermilch เป็นนมข้าวบาเล่นะคะ รสชาติมันจะคล้ายๆกับไวตามิลเลย แต่ว่า มันไม่หวานนะคะ จะแบบเข้มข้นมันนะ แล้วก็มีผักสลัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นผัก ทำซุปนะคะ ให้แฟน อันนี้จะเป็นแฮมนะคะ อันนี้ซื้อมาเอาไว้เวลาที่แบบ ให้แฟนไว้กินกับขนมปังนะคะ เพราะว่าบางทีแบบเราไม่ได้ทำกับข้าว เราทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกินกับขนมปัง แล้วนี่ก็จะเป็นผักนะคะ มี มันฝรั่ง ผักสลัด มีมะเขือเทศ มีต้นหอม อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เขาลดราคา บีก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็จะมี แตงกวาด้วยจากเพื่อนๆนี่แหละ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของที่เราซื้อมา เอาละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีขออนุญาตเก็บของก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะ บีก็ต้มซุปนะคะ เอาไว้ให้แฟนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปข้างล่างนะ ไปทำสวนกันค่ะ ลูกชายบีก็รออยู่นะ มาตั้งนานแล้วบีให้ทานข้าวเรียบร้อยนะคะ นางอยากออกข้างนอก <laughs> น่ารัก ปะ เราไปข้างล่างกันลูกปะ ไป ไป ดูอยากออกนะคะ ไป ดู ว่าไงลูก อยากเล่นวิ่ง อย่าไปไกลนะ เพื่อนๆ บีมีอะไรจะบอก วันก่อน เป็น 4-5 วันแล้วล่ะ บีเอาออกมาตากแดดใช่ไหม มันก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทีเนี้ย ตอนเย็นนะคะ บีลืมเก็บเอาเข้าไว้ในบ้าน มันเจอน้ำค้างนะ สรุปแล้วมันเหี่ยวหมดเลย ไม่รู้ว่าจะได้เกิดไหมเนี่ย อุตส่าห์เพาะนะคะ ถ้าเพาะใหม่มันก็ไม่ทันแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่มันก็ปลูกได้ไม่นานนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเราไม่มีเฮาส์ข้างนอกด้วยไง อากาศมันยังเย็นอยู่เลยนะคะ วันนั้นน่ะลืม เนี่ยดูสิเสียดายพริกนะเนี่ย พริกจินดา เหี่ยวหมดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าบีจะได้ปลูกกี่ต้น ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละค่ะ ปงแล้ว <laughs> ทีแรกก็ดีใจนะ พอต้นไม้เหี่ยวแค่นั้นแหละ โอ้โห อันนี้ก็เหี่ยว เพราะว่าเราเอาลืมเก็บไง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ ดินตรงนู้นกันกองดินตรงนู้น โพนี่นิกไว้เวก เดี๋ยวบีจะแบ่งนะคะ แบ่งเป็นแปลงเล็กๆนะคะ อันนั้นมันยาวเกินไปเพื่อนๆ มันไม่ไหว เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่แปลงผักนะ เนี่ยมันเป็นแปลงยาวแล้วก็ใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวบีนะคะ จะมาแบ่งเป็นแปลงเล็กๆ เวลาเดินเข้าอ่ะ มันจะได้เดินทั่วถึงเนาะ แล้วก็จะได้แยกชนิดผักเวลาที่ปลูกนะคะ เพราะว่ามันยาวไปอย่างนี้เลยเนาะ ปลูกแล้วมันก็ ลำบาก เดี๋ยวบีจะแบ่งทำเป็นแปลงเล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่แปลง เดี๋ยวมาดูกัน แม่ก็ทำงานงกงกงกดูลูกชาย นอนสั่นหางดิ๊กดิ๊กดิ๊กมีความสุขมาก นี่จะเพื่อนๆได้3แปลงละ <laughs> แปลงที่3ยังไม่เสร็จอันนี้1 2 3นะคะ เหนื่อย <laughs> พักเหนื่อยก่อน มาบีไปล้างสตรอเบอรี่มานะคะ มากินสตรอเบอรี่ด้วยกันเพื่อนๆ ปกติเรากินไม่ทันนะ เพราะว่าเราลืมกินนะคะ แต่วันนี้ซื้อมาแล้วก็กินเลย เพราะว่าทำงานเหนื่อย อุ้ย เหนื่อยมาก <laughs> มาจากเพื่อนๆมากินสตรอเบอรี่นี่บีไปล้างมาแล้ว โทนี่เวก หนูกินไม่ได้ค่ะ <laughs> เพื่อนๆทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมกินอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆเนาะจะได้แบบว่าหายเหนื่อย <laughs> ทานด้วยกันค่ะ เหนื่อยมาก คิดว่างานง่ายๆนะ แต่บีว่าอย่างนี้แหละดีแล้วดีสุดเพราะว่า มันง่ายด้วยถ้าเป็นแปลงยาวๆอย่างนี้มันค่อนข้างยากถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะเราก็ แยกปลูกไปเลยเราอยากปลูกเลยเราก็แยกไปเป็นแปลงเป็นแปลงไปเนาะเพื่อนๆ เหนื่อย <laughs> กินอะไรที่มันเปรี้ยวๆแล้วมันแบบ สะใจอ่ะแบบ มันแบบ โล่งเลย <sighs> ลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆดู กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำต่อไม่รู้วันนี้จะเสร็จไหม <laughs> ถ้าจะไม่เสร็จต้องต่อพรุ่งนี้ โล่งเลยเพื่อนๆเหนื่อยหายเหนื่อยเลย ดูลูกชายเราไม่ยอมไปไหน <laughs> เอาละไป เดี๋ยวเราไปทำสวนกันต่อ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะบีก็ทำแปลงผักเสร็จแล้วนะคะ คิดว่าจะไม่เสร็จนะ เสร็จนะเพื่อนๆ ได้จากแปลงใหญ่นะคะ เราแบ่งได้เป็น10แปลงเลยนะ อันนี้บีปลูกมันฝรั่งไปแล้วนะคะ บีก็แบ่งแล้วนะ ส่วนตรงนี้มันจะแปลงใหญ่หน่อย เพราะว่าบีอ่ะโรยแครอทโรยหัวไชเท้าไว้ค่ะ บีก็เลยไม่ขุดนะ ส่วนแปลงพวกเนี้ยแปลงเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ ได้10แปลงเลยนะเพื่อนๆ โอ้ my god <laughs> ทำไปได้ไง แต่บีทำไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยบีก็พักเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอา พลาสติกนะ สีดำมาคลุมนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะคะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ทีแรกก็ทำซะสูงเลยคิดไปได้ทำไมไม่ทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ <laughs> นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะก็เย็นแล้วนะเพื่อนๆ บีไม่มีนาฬิกานะคะ บีไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ อากาศดีมากนะคะนี่ เดี๋ยวบีก็จะเอาผ้าดำคลุม <laughs> นี่ลูกชายบี อะไรลูก ว่าไงคะ ไหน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  อลิสโอเค แปลงนี้บีก็ปลูกฟักทองไว้แล้วนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้านะคะทำแปลงสวยๆกว่านี้ เนาะ โอเค เดี๋ยวจะคลุมผ้าก่อนนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ แฟนของบีก็ได้กลับมาแล้วนะคะ นี่นะ ก็วันนี้บีก็ทำแปลงผักได้เยอะเลย ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะรดน้ำต้นไม้นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นฟักทอง เดี๋ยวบีจะรดน้ำ แล้วก็อันนี้มัน เป็น ผ้าใบของเก่านะคะ ของเจ้าของบ้านเขาบีเอามาใช้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด เพราะว่ามันสั้นนะเพื่อนๆ มันก็โอเคนะ นี่พอมันทำออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใบสีดำคลุมนะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก่อน มีพี่ๆนะคะ เขาก็ถามมาว่าทำไมมาทำแปลงผักไกลจากบ้าน จริงๆแล้วไม่ไกลนะคะ เดินประมาณ 5 ก้าวเนาะ แต่ว่าบีใช้กล้อง action นะคะ แบบคือมันเก็บภาพหมดเลยอะทั้งหมดเลยเนาะ ส่องแบบใกล้ๆมันก็เลยดูเหมือนไกลนะคะ จริงๆแล้วไม่ไกลนะ เรายังมีสายยางนะคะรดน้ำถึงนะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวบีจะรดน้ำฟักทองก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ เสร็จงานนะคะสำหรับวันนี้แล้ว รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะที่บ้านบี เอาละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนของบีก็กลับมาแล้วเดี๋ยวบีจะไปทำอาหารนะคะ ให้แฟนบีนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกๆการกดติดตามค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.